รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาชื่อหมูนุ่ม หมูนุ่มชอบกินอาหารหวานเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะขนมเค้ก วันหนึ่ง เขาเดินไปที่ตลาด เพื่อไปซื้อขนมหวานที่เขาชอบกิน
เอ๊ะ จะกินอะไรดีนะ มีแต่ขนมหวานที่เราชอบกินทั้งนั้นเลย เอาอันนี้ดีกว่า ขนมเค้กหวานๆที่เราชอบกิน
พอหมูนุ่มเลือกขนมเสร็จ หมูนุ่มก็รีบเดินไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์
จ่ายตังค์เสร็จแล้ว รีบกลับบ้านไปกินขนมที่บ้านดีกว่า
ระหว่างทางกลับบ้าน หมูนุ่มก็ได้พบกับปลาวาฬ
อ้าว หมูนุ่ม ซื้อขนมเค้กมากินอีกแล้วเหรอ คือว่า ใช่ เราซื้อขนมมา
แต่เราว่านะ หมูนุ่มน่ะอ้วนเกินไปแล้ว หมูนุ่มอ่ะควรเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ หรือไม่ก็ออกกำลังกาย ลดน้ำหนักได้แล้วนะ
เราว่ามันยุ่งยากเกินไป เราไม่อยากทำอ่ะ
มันไม่ยากหรอกนะหมูนุ่ม หมูนุ่มอ่ะควรลองทำดูนะ
ไว้เราจะเก็บไปคิดดูแล้วกันนะ เรากลับบ้านไปกินขนมนี่ก่อนแล้วกันนะ
อร่อยจังเลย
2 วันต่อมา หมูนุ่มนอนป่วยอยู่บนเตียง โดยมีปลาวาฬคอยดูแลอยู่ข้างๆ เราบอกหมูนุ่มแล้วใช่ไหม หมูนุ่มอ่ะควรเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกาย
เดี๋ยวก็หายนะ
ถ้าหมูนุ่มไม่ยอมฟังเรา หมูนุ่มก็จะนอนป่วยอยู่บนเตียงแบบนี้แหละ
แล้วอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่นอาหาร 5 หมู่มันมีอะไรบ้างอะ
อาหารหมู่ที่ 1 ให้สารอาหารประเภทโปรตีน ก็อย่างเช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่ว มีประโยชน์คือทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และแข็งแรง มีภูมิต้านทานด้วย อาหารหมู่ที่ 2 ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ก็อย่างเช่น ข้าว แป้ง เผือก และมัน ให้ประโยชน์คือ มีพลังงานแก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายทำงานได้ปกติยังไงล่ะ อาหารหมู่ที่ 3 ให้สารอาหารประเภทวิตามินและแร่ธาตุ มีอาหารจำพวกผักต่างๆ เช่น ตำลึง ผักบุ้ง ผักกาด ฟักทอง ให้ประโยชน์แก่ร่างกายคือ ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีความต้านทานทางเชื้อโรค อาหารหมู่ที่ 4 ให้สารอาหารประเภท วิตามินและแร่ธาตุ มีอาหารจำพวกผลไม้ต่างๆ เช่น กล้วย มะละกอ ส้ม มังคุด มีประโยชน์คือ ช่วยในการขับถ่าย และอาหารหมู่ที่ 5 ให้สารอาหารประเภทไขมัน มีอาหารจำพวก น้ำมันหมู ชีส น้ำมันข้าว และเนย มีประโยชน์คือ ให้ร่างกายแข็งแรง อาหารหมู่ที่ 1 ให้สารอาหารประเภทโปรตีน
หลังจากที่หมูนุ่ม ได้ยินที่ปลาวาฬอธิบายถึงประโยชน์ของอาหาร
ก็อย่างเช่น เนื้อสัตว์
5 หมู่แล้วหมูนุ่ม
นม ไข่ และถั่ว
ก็เริ่มหันมาเลือกกินอาหาร
มีประโยชน์คือ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต
ที่มีประโยชน์และออกกำลังกายเป็นประจำ
และแข็งแรง มีภูมิต้านทานด้วยนะ
2 เดือนต่อมา หมูนุ่มไปซื้อของที่ตลาด และได้พบกับปลาวาฬ
อ้าว หมูนุ่ม โอ้โห ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ เราว่าแล้ว นายต้องทำได้ นายดูดีขึ้นเยอะเลยนะหมูนุ่ม เราต้องขอบคุณปาวานมากๆเลยนะ ที่แนะนำสิ่งดีๆให้เราอะ ถ้าไม่ได้ปาวานนะ ป่านนี้เราคงอ้วนตุตะอยู่เหมือนเดิมแน่เลย ไม่เป็นไร ก็เราเพื่อนกันนี่
งั้นเราไปกินข้าวกันนะ เดี๋ยวมื้อนี้เราเลี้ยงเอง ถือว่าเป็นการขอบคุณนะปลาวาฬ
โอเค
อาหารดีต้องมีประโยชน์ ไม่มีโทษ